สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับผมพบกับผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการครับวันนี้ วันนี้นะครับเรามีเกร็ดประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาฝากกันนะครับผมเป็นเรื่องที่ฟังแล้วสยองพอตัวเลยนะครับเพราะว่าเรานะครับจะหยิบยกเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของทหารเยอรมันเลยนั่นก็คือเหตุการณ์ Attack of the Dead Men นะครับหรือว่าการโจมตีของเหล่าคนตายแค่ฟังชื่อก็ดูน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับเฮ้ยนี่มันหนังซอมบี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังเองว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับเหตุการณ์นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หกสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับหลังการเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาหนึ่งปีณป้อมปราการออฟโซวิชนะครับทหารของจักรวรรดิรัสเซียนะครับตรึงกำลังอยู่ที่ป้อมนี้เป็นจำนวนทั้งหมดนะครับประมาณเก้าร้อยคนซึ่งไอ้ป้อมเนี่ยนะครับมันเป็นป้อมที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับที่กั้นระหว่างจักรวรรดิเยอรมันและจักรวรรดิรัสเซียไว้นะครับซึ่งไอ้ป้อมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเทียบเป็นปัจจุบันเนี่ยมันตั้งอยู่ประมาณแบบตะวันออกเฉียงเหนือของโปแลนด์ฝั่งเยอรมันนะครับเลยต้องทำทุกวิถีทางในการยึดป้อมนี้ให้ได้ซึ่งฝั่งเยอรมันนะครับมีจำนวนกำลังพลทั้งหมดสิบสี่กองพันหรือประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คนเลยนะในขณะที่พวกรัสเซียเนี่ยมีแค่เก้าร้อยกว่าคนเองและไอ้ป้อมเนี่ยนะครับเยอรมันเนี่ยก็พยายามจะแย่งรัสเซียหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับเพราะป้อมเนี่ยมันแน่นหนามากๆในช่วงต้นของสงครามนะครับเยอรมันเนี่ยพยายามจะถล่มป้อมนี้ด้วยปืนใหญ่และตามด้วยการจู่โจมของทหารราบแต่นั่นก็ไม่เป็นผลครับทำให้การจู่โจมครั้งต่อไปเนี่ยเยอรมันถึงขนาดเอาปืนใหญ่นะที่ใหญ่สุดๆแล้วตอนนั้นนะที่มีลำกล้องเนี่ยครับขนาดใหญ่ถึงสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรยิงถล่มไปที่ป้อมปราการนี้นะครับซึ่งตัวป้อมเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากพร้อมกับจำนวนทหารรัสเซียที่เสียชีวิตนะครับก็ได้สูงขึ้นมากเหมือนกันแต่ทหารรัสเซียนะครับก็ยังยั้งป้อมนั้นไว้ได้เป็นเดือนๆพร้อมกับใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงโต้ตอบพวกเยอรมันไปจนสุดท้ายเนี่ยด้วยที่มั่นที่เสียเปรียบกว่าพวกเยอรมันนะครับทำให้พวกเยอรมันต้องถอยกลับไปนั่นเองพอถึงช่วงเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับก่อนเกิดเหตุการณ์ขึ้นหนึ่งเดือนเนี่ยจอมพลฮินเดนเบิร์กเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาบัญชาการกองทัพเยอรมันและคำสั่งแรกๆของเขานะครับคือการยึดป้อมนี้ให้ได้ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามซึ่งครั้งนี้นะครับเยอรมันเนี่ยใช้วิธีที่เรียกได้ว่าโหดร้ายและทารุณมากๆด้วยความที่รู้ไงครับว่าทหารรัสเซียตอนนั้นน่ะอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยแย่กว่าใช่ไหมแล้วก็รู้อีกว่าทหารรัสเซียเนี่ยไม่มีหน้ากากกันแก๊สทางฝั่งเยอรมันเนี่ยนะครับจึงได้เลือกใช้แก๊สคลอรีนนะครับซึ่งเป็นแก๊สพิษเนี่ยในการจะลมควันให้พวกรัสเซียเนี่ยไม่ตายก็ต้องถอยไปจากป้อมปราการนี้แหละและแก๊สนะครับก็ได้ถูกปล่อยมาพร้อมกับกระแสลมเนี่ยที่เป็นใจเหลือเกินนะครับพัดหมอกควันเหล่านั้นเนี่ยไปยังทางที่มั่นของทหารรัสเซียนะครับฝั่งทหารรัสเซียที่ยืนกุมเชิงอยู่บนป้อมนะครับได้สังเกตเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงไปของสภาพแวดล้อมหมอกสีเขียวนะครับค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆต้นหญ้าที่อยู่กับพื้นนะครับกลายเป็นสีดำใบไม้บนต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองและปืนใหญ่นะครับที่ทำด้วยทองแดงเนี่ย มีคราบสนิมคราบเขียวๆขึ้นเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันเกิดจากการกัดกร่อนของสารเคมีนะครับ สักพักเนี่ยทหารนะครับเริ่มจะหายใจกันไม่ออก แล้วก็ค่อยๆล้มไปทีละคนทีละคนจนไม่เหลือใครเลยครับผม เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อหมอกควันเริ่มจะจางแล้วใช่ไหมทหารเยอรมันกว่า เจ็ดพัน คนเนี่ยก็ได้ค่อยๆลุกคืบขึ้นไป เพื่อที่จะไปทำการครอบครองป้อมปราการนี้นะครับผม แต่พอพวกเขาเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับทหารเยอรมันเนี่ยก็จะได้เห็นภาพที่เรียกว่าสยดสยองสุดๆ เพราะภาพที่พวกเขาได้เห็นเนี่ยคือร่างของมนุษย์ประมาณเกือบร้อยคนเนี่ยนะครับยืนอยู่กลางซากปรักหักพังท่ามกลางหมอกจางๆนะครับที่ยังลอยอยู่ในอากาศและศพทหารรัสเซียจำนวนมากคือทุกคนเนี่ยนะครับด้วยความที่ไม่มีหน้ากากกันแก๊สเนี่ยก็ควรจะตายไปหมดแล้วแต่ทหารรัสเซียที่ยังรอดตายอยู่นะครับอยู่ในสภาพที่น่ากลัวมากๆเลือดนะครับไหลจากทุกรูบนร่างกายเลยจากตาจมูกปากหูเนี่ยพร้อมกับการที่เอาผ้าพันแผลนะครับมาพันทั่วร่างกายเพื่อปกปิดแผลไหม้จากสารคลอรีนที่เยอรมันปล่อยมานะครับด้วยภาพที่สยดสยองนี้นะครับทำให้ทหารเยอรมันเนี่ยไม่กล้าบุกต่อครับและด้วยความโกรธแค้นนะครับทหารรัสเซียเนี่ยติดดาบปลายปืนแล้วก็วิ่งเข้าจู่โจมกับทหารเยอรมันนับพันครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทหารรัสเซียเนี่ยจากที่คำบอกกล่าวนะเหลือเพียงร้อยกว่าคนเท่านั้นเองทหารเยอรมันเห็นอย่างนั้นก็นึกว่าผีสิครับวิ่งหนีกันป่าราบเลยครับทำให้ทัพเยอรมันเนี่ยต้องพ่ายกลับไปด้วยทหารที่บาดเจ็บสาหัสเพียงร้อยกว่าคนเท่านั้นเรื่องนี้นะครับเลยได้กลายเป็นตำนานหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของความพ่ายแพ้ของกองทัพเยอรมันอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อทหารรัสเซียหลักร้อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปวันนี้สั้นๆนะไม่มีอะไรมากแค่อยากเอามาเล่าให้ฟังว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับมันก็มีเหตุการณ์ที่แปลกแบบนี้เหมือนกันวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อเสนอแนะอะไรสามารถบอกเราได้ในคอมเมนต์เลยนะครับแล้วถ้าหากข้อมูลผิดพลาดเนี่ยผมเจษต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆด้วยความที่ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะนานแล้วข้อมูลมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ตามแหล่งซอสหรือแหล่งอ้างอิงต่างๆที่เราหามานะครับยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังจนจบแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู History World ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ